จดหมายเหตุกรุงศรี อุทยานแห่งชาติภูเรือ จังหวัดเลย ยังมีจุดเช็คอินที่เราไม่ควรพลาด เพื่อบันทึกเป็นความทรงจำอีกหลายแห่งครับ เริ่มจากไปนมัสการ พระพุทธรูปนาวาบรรพตที่ประดิษฐานอยู่ด้านบนของภูเรือ ต่อด้วยสวนหินสะสวรรค์ ลานหินที่เป็นแอ่งพื้นที่ชุ่มน้ำครับ ระหว่างเดินทางชมธรรมชาติ ยังมีจุดพักคลายเหนื่อยเมื่อยล้า และรับความสดชื่น ที่น้ำตกห้วยไผ่ น้ำตกห้วยเตย และน้ำตกหินสามชั้น ซึ่งทั้งสามแห่งเป็นน้ำตกขนาดเล็กที่ลงเล่นน้ำได้ และอยู่ไม่ไกลจากที่ทำการอุทยานกับลานกลางเต็นท์ครับ เลยยังมีวัดสวยให้เที่ยวชมต่อในตอนหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย